แต่ว่าอันให้ให้เป็นลำดับที่สองแล้วกันนะหนึ่งเก้า นะครับโอเค มีความโดดเด่นในคู่แรกเลยนะครับ คือในกลุ่มคู่ของ หนึ่งห้านะครับ ห้าหนึ่ง กลุ่มแรกกลุ่มนี้เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าก็จะมาออกอยู่ใน ในส่วนที่เป็นผมทำเป็นเล่มไว้ให้สำหรับท่านที่ซื้อไปใส่เลขเก้าเจ็ดไปให้ กับสูตรชุดนี้หมายเลขหนึ่งก็จะมี หนึ่งศูนย์แล้วก็ สาม ผมเน้นไว้ที่ดาวสามนะครับเน้นไว้ที่ดาวสาม ส่วนในเกณฑ์ของหมายเลขเก้าในกลุ่มสีเขียวเนี่ยนะครับห้าหกเก้าเก้าสาม อันนี้ผมคิดว่าผมให้เก้ามีความเด่นแล้วก็ มีความแข็งแรงนะครับเลขที่ออกบ่อยในวันจันทร์ออกบ่อยๆมากๆก็คือเลขเจ็ด นะครับกลุ่มเลขเจ็ด ส่วนคู่ เช่นคู่แปดห้า ตรงนี้คือกลุ่มตัวรองทั้งหมดนะครับ ชุดเซตนี้นะครับทั้งเซตเลยนะครับแปดห้าสามแปด แปดสาม สองเก้า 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 เก้าสองนะครับ จากนี้เป็นเลขเจ็ดด้วยนะครับเจ็ดกับหก ถึงได้ออกบ่อยมากเจ็ดหกเนี่ยนะครับ ส่วนช่วงเวลาเนี่ยก็เป็นอาจจะเป็นเลขแปดชุดลองๆมาก็คือจะเป็นชุดหนึ่งสาม หนึ่งเก้า ครับแล้วก็ หนึ่งเจ็ด นะครับหนึ่งสาม หนึ่งเก้า หนึ่งเจ็ดชุดนี้ ถือว่า ดีเหมือนกัน